สมาคมธุรกิจอาเซียนนะคะร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย และกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ให้กับนักธุรกิจนักบริหารนะคะเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน กับรางวัลการประเมินธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ Thailand Industry Award สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาณหอประชุมกานตรัตน์นะคะกองทัพอากาศ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวและสำหรับนักธุรกิจนักบริหารนะคะเจ้าของแบรนด์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว คือคุณฝนทิพย์นะคะ ซี อี โอ บริษัท ไอออนิค จำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝน ฝนทิพย์ ศรีวรัญญู หรือว่าฝน ซี อี โอ จากบริษัท ไอออนิค ค่ะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้ฝนได้มีโอกาสมารับรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น หรือว่า Thai Industry Award ค่ะ บริษัท ไอออนิค นะคะ ก่อตั้งมาแล้ว สิบเก้า ปีนะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็สารปรับสภาพดินตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเรารับทำตามสูตร แล้วก็ตามที่ลูกค้าต้องการในแต่ละในแต่ละพื้นที่ ก่อนอื่นนะคะ บริษัท ไอออนิค มีห้องแลบเป็นของตัวเองค่ะ ที่ว่าสินค้าทุกล็อตเราก็จะทำการตรวจสอบก่อนที่จะให้ลูกค้ารวมถึงพัฒนา แล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะคะ อย่างเราก็มีเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีของการเคลือบพอกปุ๋ยนะคะ ซึ่งจะทำให้ปุ๋ยมีการปลดปล่อยที่ช้าหรือว่าเร็วตามที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ แล้วด้วยความที่เรามีห้องแลบแล้วเราก็สามารถพัฒนาสินค้าได้ตรงความต้องการของลูกค้า ดังนั้นเราจึงสามารถพัฒนาสินค้าได้ตรงความต้องการของลูกค้าในทุกพื้นที่รวมถึงการส่งออกไปยังทั่วโลกด้วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราส่งออกไป สามสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ การตลาดนะคะ ตอนนี้บริษัททำได้หลายช่องทางค่ะ แต่ว่าหลักๆคือเราจะรับจ้างผลิต ซึ่งตอนนี้เรารับจ้างผลิตมามากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ หรือว่ามากกว่า หนึ่งพัน สูตรที่ขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะส่งปุ๋ยไปยังทุกพื้นที่ในประเทศนะคะ ส่งถึงบ้าน แม้กระทั่งส่งหนึ่งกระสอบก็ส่งถึงบ้านได้นะคะ รวมถึงก็ ขายตามร้านค้า แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ สหกรณ์ส่งถึงแปลงใหญ่นะคะ แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ ขั้นต่ำของบริษัทนะคะ ปกติแล้วเนี่ยหนึ่งกระสอบเราก็รับทำค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ในการผสมสูตรปุ๋ย สูตรปุ๋ยมีมากมายหลายรูปแบบนะคะ เราทำได้ทั้งชนิดเม็ดน้ำแล้วก็ผง แล้วก็ในแต่ละรูปแบบการปั้นปุ๋ยแล้วก็การผสมปุ๋ย ปกติแล้วคนจะคิดว่าการที่เราเนี่ยผลิตปุ๋ยเป็นแบรนด์ของตัวเอง หรือว่าสูตรของตัวเองเนี่ยจะต้องมีต้นทุนที่สูง หรือว่าค่าใช้จ่ายที่สูง หรือว่ามีขั้นต่ำที่สูง แต่จริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงหนึ่งกระสอบเราก็สามารถทำให้ได้ค่ะ ค่ะ การออกแบบสูตรกับลูกค้านะคะ เราก็จะต้องเป็นการพูดคุยกันก่อนเบื้องต้นว่าลูกค้ามีความต้องการยังไงบ้าง ส่วนมากเราก็จะใช้การตลาดนำการผลิต ก็คือสมมุติว่าลูกค้ามีความต้องการพื้นที่นี้ ใช้ปุ๋ยตัวนี้ดี แล้วเราก็สามารถเอามาพัฒนาสูตรต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ที่เดิมที่เขาใช้ดีอยู่แล้วนะคะ ให้มันดียิ่งขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือสามารถเอาดินของลูกค้ามาตรวจที่ห้องแลบ เพื่อเราจะได้รับทราบว่าธาตุอาหารในดิน เอ็น พี เค ธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริมในดินมีอะไร แล้วเราก็ทำหน้าที่เป็นหมอนะคะ ในการที่สั่งจ่ายปุ๋ยให้กับทุกพื้นที่ให้ตรงความต้องการมากที่สุดค่ะ ค่ะ บริษัท ไอออนิค นะคะ ตอนนี้เป็นบริษัทเพื่อคนไทยจริงๆเลย เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบอิงตาม local base หรือว่าเป็นวัตถุดิบพื้นเมืองในในประเทศไทย เราสนับสนุนการจ้างงานคนไทย รวมถึงการที่พัฒนาวงการเกษตรไทยให้ยั่งยืนนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเกษตรเป็นรากฐานของคนไทยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เกษตรจะยั่งยืนได้ คนไทยจะต้องสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคนไทยกันเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเราดังไกลไปทั่วโลก เพราะว่าเราก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับโลกที่ผ่านมาในการที่ให้เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนวัตกรรม ถ้าใครสนใจอยากจะได้ปุ๋ยนวัตกรรม สามารถติดต่อได้ในช่องทางเว็บไซต์บริษัท แล้วก็ TikTok หรือว่าในช่องทางออนไลน์ต่างๆของบริษัทได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ